สวัสดีครับ ถั่วงอกที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือถั่วงอกโบราณเพาะในโอ่งนะครับ เป็นถั่วงอกที่ เรา คิดสูตรในการในการปลูกนะครับ โดยบ้านพระพรต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ จะเห็นว่าน่าทานใช่ไหมครับ ถั่วงอกของเราเนี่ยนะครับ ข้อดีก็คือ มันจะ กรอบครับแล้วก็เป็นถั่วงอกโบราณหัวโตนะครับ ไม่ตัดรากรสชาติเหมือนมันแก้วนี่คือเอกลักษณ์ของถั่วงอกของบ้านพระพรนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับใครที่อยากจะปลูกถั่วงอกนะครับ โดยใช้เวลาแค่สามวันนะครับ ของเราเนี่ยเราใช้เวลาแค่สามวันนะครับ ในการเพาะถั่วงอกนะครับ ต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยใช้เวลาเจ็ดวัน นะครับ แต่ถั่วงอกเนี่ยใช้เวลาแค่สามวันเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำทั้งสองอย่างนี้ได้เนี่ย เวลาไปออกบูธขายนะครับ เราก็สามารถขายทั้งสองอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากจะปลูกไว้ทานเองที่บ้านนะครับ ก็สามารถใช้ชุดนี้นะครับ ปลูกทานเองที่บ้านได้เลย จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราทานถั่วงอกที่เราปลูกด้วยมือเราเอง แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าถั่วงอกของเราที่ปลูกเองนะครับ ตามตามของบ้านพรเนี่ย เป็นถั่วงอกที่ไม่มีการใช้สารเคมีใด ๆนะครับ ไม่มีการใช้ยา ไม่มีการใช้ฮอร์โมน ไม่มีการใช้สารกัดรากนะครับ ไม่มียา ไม่มีสารฟอกขาวครับ ไม่มีฮอร์โมนเร่งอ้วนนะครับ ทุกอย่างนะครับไม่มีการใช้ฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นนะครับเราใช้แค่น้ำเปล่าที่สะอาดเท่านั้นพอนะครับ เวลาเราทานเนี่ยถั่วงอกของเรานะครับ มันจะมีกลิ่นหอมเวลาผัดนะครับกลิ่นจะหอมขึ้นมามากๆเลยครับ ถ้าผัดกับเต้าหู้เนี่ย จะอร่อยมากครับ ถ้าเป็นถั่วงอกท้องตลาดนะครับรสชาติจะต่างกันเพราะว่าถั่วงอกตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย หัวจะไม่มีเลยนะครับ จะใหญ่ต้นตรงกลางจะใหญ่มากแล้วรากก็มีนะครับเพราะเขาใช้สารเขาใช้สารใช้ตัว ตัวสารกัดรากนะครับเป็นฮอร์โมนกัดรากทำให้ต้นต้นอวบแล้วไม่มีราก หัวก็ไม่มีหัวไม่หัวไม่โตนะครับหัวนี่ลีบไปเลยครับ ตรงกลางจะใหญ่ เวลากินมันจะฟ้ามๆนะครับแล้วก็ไม่กรอบ แน่นเหมือนถั่วงอกเพาะในโอ่งของเรานะครับ เวลาผัดก็จะมีกลิ่นของสารเคมีปนขึ้นมานะครับ เวลาเราทานไปนานๆนะครับก็จะเกิดการสะสมของสารเคมี เป็นระยะเราทานเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็จะเกิดโรคตามมานะครับคนไทยเป็นอันดับเป็นมะเร็งอันดับต้นๆของโลกนะครับเป็นอันดับต้นๆแล้วก็ มะเร็งเนี่ยครับใช้เวลาในการสะสมมาเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับ มันถึงจะแสดงอาการออกมาเพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมครับถ้าเราทานถั่วงอกที่เราปลูกเองไม่มีการใช้สารเคมี นะครับ ปลอดภัยกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นถั่วงอกที่ปลูก แบบ ระบบที่ปลูกก็คือเป็นระบบการปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ โดยนะครับเราจะใช้ timer นะครับเป็นตัวสั่งงานวาล์วไฟฟ้านะครับให้ปิดเปิดน้ำนะครับเราเอาถั่วงอกเอาถั่วเขียวใส่ในโอ่งนะครับ แล้วเราก็ไปทำกิจกรรมอะไรของเราของเราก็ได้นะครับแล้วก็ เปิดเครื่องให้มันทำงานอัตโนมัตินะครับครบสามวันนะครับเราก็เก็บถั่วงอกเอาไปขายได้แล้วครับมันก็จะง่าย ใครที่นะครับ ต้องการดูอย่างละเอียดก็สามารถดูไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนจบแต่ใครนะครับบางอย่างขั้นตอนบางขั้นตอนอย่างเช่น ขั้นตอนการประกอบนะครับประกอบเครื่องนะครับ ตัวควบคุม การรดน้ำถ้าเกิดว่าใครไม่มีพื้นฐานทางไฟฟ้าหรือว่าไม่ต้องการที่จะทำก็สามารถข้ามไปขั้นตอนหลังนะครับเป็นเป็นขั้นตอนการปลูกการดูแลได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเองมีพื้นฐานช่างนะครับ มีอุปกรณ์มีเครื่องมือครบก็สามารถทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับผม ทำไม่ยากครับ แล้วก็ปลูกไม่ยาก เพราะว่าผมได้ถ่ายทอดเทคนิคต่างๆนะครับ จากประสบการณ์ที่ปลูกทิ้งปลูกขว้างมาถั่วงอกนะครับก็ทิ้ง ช่วงที่ลองผิดลองถูกเนี่ยก็ทิ้งไปเป็นเข่งๆเลยนะครับ ประมาณเกือบเกือบสิบเข่งแหละนะครับถ้าเพาะเป็นโอ่งเนี่ยผมว่าน่าทิ้งไปก็เกือบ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 จะร้อยโอ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำตามแบบผมนะครับไม่ต้องทิ้งแล้วนะครับ จะเพาะได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ ลดการสูญเสียไปได้ครับ ครับ สำหรับคลิปนะครับที่สอนเพาะถั่วงอกชุดนี้นะครับ จะมีทั้งหมดนะครับเจ็ดคลิปนะครับอ่า มีทั้งหมดเจ็ดคลิปนะครับ คลิปที่หนึ่งนะครับจะเป็นคลิปในเรื่องของการประกอบกล่องควบคุมนะครับ กล่องควบคุม อันนี้จะเป็นวงจรไฟฟ้านะครับ ที่ควบคุมตัวเปิดปิดวาล์วน้ำอัตโนมัตินะครับ คลิปที่สองนะครับ อ่าเป็นการทำชุดโอ่งสำหรับการเพาะถั่วงอกนะครับผม ส่วนคลิปที่สามนะครับจะเป็นคลิปการติดตั้งนะครับ เวลาเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปติดตั้งเนี่ยเราต้องติดตั้งยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับในคลิปที่สามนะครับ คลิปที่สี่นะครับจะเป็นการคัดนะครับ จะเป็นวิธีการคัดเมล็ดถั่วเขียว ที่เราจะนำไปเพาะในโอ่งนี้นะครับ ว่าเราจะต้องมีวิธีการคัดยังไงนะครับ แล้วผมจะบอกอย่างละเอียดเลยครับว่า ทำไมขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องคัดแล้วขั้นตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ถ้าใครข้ามขั้นตอนนี้ไปครับถือว่าพลาดเลยนะครับสำหรับการเพาะถั่วงอก เพราะว่าขั้นตอนนี้นะครับจะส่งผลต่อการเพาะ ถั่วงอกมากๆเลยนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับหลายๆคนเนี่ย ตายน้ำตื้นมาเยอะแล้วนะครับ โดยที่ไม่รู้นะครับ แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหาย กับการเพาะถั่วงอกมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปที่สี่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ คลิปที่ห้านะครับ ผมจะให้ดูลักษณะของถั่วงอกในแต่ละวัน ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ที่สองที่สามนะครับ ดูว่า ลักษณะไหนของถั่วงอกที่มันดีหรือว่าไม่ดีนะครับ แล้วก็ดูยังไงว่า มันพร้อมที่จะเก็บแล้วนะครับ อ่าไม่เกินไม่เกินความยาวที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเราจะได้ ถั่วงอกที่ขาวแล้วก็กรอบครับ ต่อไปนะครับ คลิปที่หกเนี่ยจะเป็น วิธีการเก็บถั่วงอกอย่างถูกวิธีนะครับ เวลาเราปลูกถั่วงอกเนี่ยมันก็จะมีเปลือกติดมาด้วยใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เราก็จะมาบอกวิธีว่าเวลาจะคัดคัดเปลือกเนี่ยเอาออกเนี่ยเราใช้วิธีคัดยังไงนะครับ ที่จะทำให้การเก็บถั่วงอกเนี่ยมันอยู่ได้นานๆถึงเป็นเป็น ถั่วงอกเราเนี่ยจะเก็บได้ประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็คือหนึ่งสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเป็นถั่วงอก ที่เป็นถั่วงอกตัดรากนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ ไม่เกินประมาณสามวันนะครับสามวันถ้าเกิดว่าดูแลดีๆหน่อยก็อาจจะได้ถึงเจ็ดวันครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูแลไม่ดีก็อาจจะได้แค่สามวันเท่านั้นนะครับอ่าแต่ของเราเนี่ยนะครับไม่ตัดรากเนี่ยอยู่ได้เจ็ดวันสบายๆนะครับผม ต่อไปนะครับ คลิปที่เจ็ดนะครับ จะเป็นวิธีการแพ็คถุงนะครับ วิธีการแพ็คถุงว่าถั่วงอกเนี่ยเราจะแพ็คถุงยังไงนะครับที่เอาไปขายนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีแพ็คของผมเนี่ยผมแพ็คยังไงแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่นะครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับประมาณเจ็ดคลิปนะครับสำหรับคลิปการเพาะถั่วงอกในโอ่ง แบบอัตโนมัตินะครับเจ็ดคลิป คลิปการเพาะถั่วงอกเนี่ยนะครับมีหลายๆคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอกันมานานแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ อยากจะทำให้มาอยากจะทำมานานแล้วครับแต่ว่าเวลาเนี่ยมันมันจำกัดจริงๆครับ เพราะว่าในส่วนของต้นผักบุ้งเนี่ยนะครับก็ ก็ มีผมต้องปลูกด้วยนะครับขายด้วยแล้วก็ มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่สั่งอุปกรณ์เข้ามานะครับก็ผมก็ทำด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทั้งอุปกรณ์ในเรื่องของการเพาะต้นผักบุ้งด้วยแล้วก็การเพาะถั่วงอกด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเคลียร์งานที่พอมีเวลานะครับถึงแม้ว่าจะมีเวลาไม่มากนะครับแต่ว่าก็ตั้งใจอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้กันอย่างเต็มที่นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะทยอยทำแล้วก็ทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพราะว่าเวลาคลิปใหม่ๆที่ผมทำนะครับ ลงปุ๊บ ท่านก็จะได้รับ ข้อมูลข่าวสารนะครับ ในการเพาะถั่วงอก ก่อนคนอื่นนะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัว ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปที่หนึ่งสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ